สวัสดีค่ะ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับบ้านสวนพร้อมอยู่สไตล์มินิมอลนะคะ พร้อมกับมีห้องใต้หลังคาด้วยค่ะ รายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยค่ะทุกท่าน ปลาคาร์ฟโตแล้วนะคะ และสวยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ หลังบ้านมีบ่อเลี้ยงปลาหนึ่งบ่อค่ะ มีเล้าไก่ล้อมไว้สวยงามนะคะ และมีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ ร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่สองไร่ค่ะทุกท่าน สองไร่เลยนะคะ มีต้นไม้มากมาย มีไฟฟ้า มีระบบน้ำบาดาลพร้อมกับถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ มีรั้วรอบนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ มีความปลอดภัยนะคะ แปลงสวยๆ เหมาะแก่คนที่รักธรรมชาติ รักสำหรับการปลูกผัก ปลูกต้นไม้ เลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์นะคะ คนเกษียณที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนค่ะทุกท่าน แปลงนี้บรรยากาศดีๆนะคะ พื้นที่สองไร่พร้อมกับบ้านสองชั้นหนึ่งหลัง มีพื้นที่ใช้สอย สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ตัวบ้านสวยๆ น่าอยู่เลยทีเดียว เจ้าของต้องการขายในราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ สามารถยื่นกู้ธนาคารได้นะคะ ขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วยค่ะ อยู่ในโซนที่ไม่ไกลจากตลาดปากน้ำด้วยนะคะ อยู่ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ JK โน แนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดสนใจ บ้านสวนแปลงนี้นะคะ สองไร่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท พร้อมบ้านสองชั้นหนึ่งหลังแปลงนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายค่ะ เพื่อเข้าชมแปลงจริง ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ JK โน เพียงแนะนำให้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ